U shape สาม เมตรเลย หน้ากว้างเนี่ยสามเมตร
สามเมตรครับผม
สวยๆ แบบนี้เลย วางกลางห้องนั่งเล่นนี่คือ
เป็นเน้น เน้นแบบเป็นครอบครัวใหญ่
อลังการอ่า
ครอบครัวใหญ่
ครอบครัวใหญ่อยู่กันหลากหลายคนอยากให้นั่งกันได้หลายคนมีพื้นที่ใช้สอยเยอะๆ
ใช่ครับ
มาลองดูตัวนี้ครับได้ทั้งความนุ่มสบาย
ใช่ครับตัวนี้ก็ปรับ
ความใหญ่อลังการ แล้วก็สามารถนี่ดึงสปาโก้ออกมาเพิ่มพื้นที่การใช้งานตรงที่พักเท้าได้
ครับ
ดึงออกมาก็คือเพิ่มพื้นที่การใช้งานได้อย่างลงตัวแบบนี้เลย คุณจะนั่งคุณจะนอนปรับเอนนอนได้หมด หรือทั้งข้างหลังนี่ก็ยังสามารถ
ข้างหลังก็เป็นปรับสามระดับ
สี่คุณต้องเรียกว่าสี่ระดับนี่หนึ่งคือนี่นอนราบร้อยแปดสิบอ่ะสอง
สี่เอ่อสี่ ครับ สอง ครับสาม
สาม สี่อ่ะสี่ระดับนะครับ
สี่ครับ
ที่เก็บของก็มีให้ที่สองฝั่งแขน
มีตัวที่วางแก้วมี
อ่าคุณอยากจะเก็บซ่อนอะไรไว้ในนี้เก็บได้ทั้งหมด
มีโหมด
รุ่นนี้รูคัตสามเมตร
ครับ
U shape ตัวนี้เนี่ย ปกติจะต้องจ่ายกันอยู่ใน rate ประมาณ สี่หมื่น ต้นสามหมื่น
ครับ
ปลาย วันนี้เราทำโปรพิเศษสำหรับสาขาพาซิโอปาร์คกาญจนาภิเษกนะครับใครสนใจตัวนี้เข้ามาดูได้
ครับผม
จัดไปเลย สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย ที่สาขาพาซิโอกาญจนาภิเษก